ตั้งจิตดีๆนะ บอกว่าข้าพเจ้าไม่ขอรับสิ่งไม่ดีที่อยู่ในกายนี้ ขอให้สิ่งไม่ดีออกจากกายสังขารนี้ ขอจงเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอให้กายนี้ของข้าพเจ้าจงได้ทำบุญสร้างบารมี ตัวข้าพเจ้าไม่ขอรับดวงจิตร้ายเหล่านี้ ให้เข้ามาในกายสังขารนี้อีก
วันพุธที่ 11 สิงหาคมนี้ ช่องส่องผี พบกับ
คือตอนนี้พี่บ๊วยเรนนี่เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นใส่ชุดใส่ผ้าถุง แต่เขาไม่พูดภาษาไทยกับเรนเหมือนลักษณะคล้ายๆพูดภาษาเขมร เป็นแบบนี้นะ แล้วเขาพยายามเข้าสิงร่างน้อง แล้วเขาบอกว่าเขาต้องการเอาร่างเนี้ยเป็นตัวแทนของเขา เขาต้องการให้น้องรำให้เขา
สิงสยองสองวิญญาณ
แล้ววิญญาณดวงนี้เขาพูดว่ามันจะเป็นอะไรหรือที่ตัวเขาต้องการจะมาอยู่ในร่างของลูกหลานเขา คุณยายเคยสัญญาว่าถ้าเอามาไว้ที่บ้าน ผีฟ้านั้นจะเลี้ยงให้ดี ไม่ให้ขาดตกบกพร่องให้สืบจนชั่วลูกหลานเหลนโหลน
ภารกิจครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่ติดตามได้ในช่องส่องผี พุธนี้ 20:15 ทาง YouTube Channel พร้อมกันทั่วโลก
ผีเข้าหรือเปล่า ไหว ไม่บอกมา ออกไป นะผีบ้า อย่ามาเข้าคนดีคำเตือนเตรียมผ้าเช็ดหน้าไว้ให้ดีเพราะการปราบผีครั้งนี้คุณอาจมีน้ำตา
ห้ามพลาด
อืม